เมื่อจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัดของสถาปนิกกลายเป็นฝันร้ายของวิศวกร สิ่งก่อสร้างสุดอลังการจึงได้ถูกเนรมิตขึ้นทั่วทุกมุมโลก เราจึงได้รวบรวม ห้า อันดับตึกที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีทางการก่อสร้างนั้นก้าวไกลไปมาก ตึกสร้างได้สวย สร้างได้เร็ว แถมยังสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อน ชนิดที่เรียกได้ว่าเกินจากจินตนาการอยู่พอสมควร ช่างคิดซะเหลือเกิน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแต่ละอันแต่ละอันดับเนี่ยสูงสวยข้ามขีดจำกัด แต่ละด้านการก่อสร้างทางวิศวกรรมอย่างมากเลย ผมเองยังนึกไม่ถึงเลย และงานออกแบบสถาปัตย์จะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลย อันดับที่หนึ่ง Lotte World Tower ประเทศเกาหลีใต้ ตึกนี้เป็นตึกที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะตั้งอยู่ในกรุงโซล เมืองหลวงของทางสาธารณะเกาหลี หรือประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งการดีไซน์ตัวตึกค่อนข้างแปลกตาพอสมควร มันใช่ตึกจริงๆหรือวะเนี่ย เพราะการออกแบบนี่มีการคล้ายแคปซูลที่เรียกได้ว่าเรียวยาว แถมยังมีความสูงนี่ที่ทำให้ติดอันดับโลก ซึ่งเป็นอันดับที่ห้าเนี่ยความสูงก็จะอยู่ราวๆประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสี่จุดห้า หรือราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ฟุต ซึ่งมีจำนวนชั้นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั้น โดยข้างในเนี่ยจะมีร้านขายของปลอดภาษีต่างๆ เรียกได้ว่าแบบทำมาแบบถูกกฎหมายแล้ว พร้อมเที่ยวพร้อมใช้กันได้ทั่วแดนเกาหลีใต้ เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวรอบๆได้กรุงโซลนี่ยิ่งเป็นกลางคืนนี่จะยิ่งเห็นความสวยงาม มองไกลๆนี่มีความแสบตาของแสงสีเสียงเลยทีเดียว อันดับที่สอง ผิงอัน International Finance Center ประเทศจีน หากอ่านไม่ชัดหรืออ่านผิดก็ขออภัยด้วย สำหรับตึกนี้นี่มีที่ตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น เมืองที่หลายคนนี่มีมุมมองค่อนข้างติดลบพอสมควร แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมืองนี้เนี่ยเจริญมากๆเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่าสำคัญของประเทศจีนอีกหนึ่ง หลายๆคนต้องเคยได้ยิน เฮ้ยไอ้นี่มาจากเมืองเซินเจิ้นมาเนี่ย เฮ้ยของนี่มันมาจากของเซินเจิ้น เซินเจิ้น เซินเจิ้น นี่แหละครับที่มาของเมืองเซินเจิ้น แต่จะว่าเขาก็ว่าไม่ได้นะ เพราะว่าเขานี่ไปไกลมากแล้วก็เจริญเลยทีเดียว โดยภายในตึกแห่งนี้นี่จะประกอบไปด้วยสำนักงานต่างๆ รวมถึงโรงแรม โดยมีลิฟต์ภายในอาคารมากถึง แปดสิบ ตัว โอ้โห จะเยอะไปไหน ยิ่งคนเข้าใช้เยอะจำนวนลิฟต์ภายในอาคารก็ต้องเยอะตาม ส่วนสูงจะอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตร หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ฟุต มีจำนวนชั้นทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า ชั้น อันดับสาม อับราดอันเบตทาวเวอร์คอมเพล็กซ์ โอ้โห ชื่อเรียกยากซะเหลือเกิน ประเทศซาอุอาระเบีย ตึกแห่งนี้นะครับยังคงรั้งเป็นอันดับสามของโลกมาตลอด โดยที่ความสูงประมาณ หกร้อยหนึ่ง เมตร หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฟุต มีจำนวนชั้นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยศูนย์การค้าต่างๆ โรงแรม ศูนย์การประชุมต่างๆ อีกทั้งยังมีห้องละหมาดขนาดใหญ่ที่รองรับได้ถึง สามพันแปดร้อย คน เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของทางเมืองและทางประเทศเขาอย่างมากแล้วครับ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญต่อศาสนา ผู้คนต่างไม่มาเที่ยว ไม่มาพักไม่มาอยู่ก็มาเป็นเรียกได้ว่ามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของแต่ละคนที่เข้ามาพักหรือว่าเข้ามาเที่ยว ส่วนจุดเด่นของตึกนี้เนี่ยจะมีนาฬิกาขนาดใหญ่เด่นตระหง่านตัดกับสีน้ำตาลทองและสีฟ้า อย่างลงตัว อันดับที่สี่ เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ จากประเทศจีน พี่จีนอีกแล้ว เจ้าทุกอย่างเลยหรือยังไงเนี่ย ไม่ใช่นะครับหยอก โดยตึกนี้นี่ตั้งอยู่ในมหานครเซี่ยงไฮ้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งของประเทศจีนเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่แบบมีผู้คนพลุกพล่านมากมาย ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะเป็นฝั่งนครฝั่งธนอะไรประมาณนี้ครับ โดยความสูงของตึกจะอยู่ที่ราวๆหกร้อยสามสิบสอง เมตร หรือว่าราวๆ สองพันเจ็ดสิบสาม ฟุต มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชั้น โดยข้างในนี้จะประกอบไปด้วยสำนักงาน โรงแรม และก็พื้นที่ค้าปลีกค้าส่ง อีกทั้งยังมีจุดชมวิวสวยๆบนตึกอีกด้วย โอ้โห มาเที่ยวมาซื้อขายมาขายของยังไม่พออีก ยังมีที่ชมวิวด้วย และก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ ตึกที่เรียกได้ว่าความสูง ความสวยงาม ความเสียดฟ้านี่ยังคงเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือตึกเบิร์จคาลิฟาหรือว่าที่เรารู้จักในนามของคำว่าตึกดูไบนั่นแหละครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ตอนแรกในตอนเด็กๆเนี่ยแอบคิดนะครับว่าตึกดูไบนี่อยู่ประเทศดูไบหรือเปล่า ประเทศดูไบคือประเทศอะไรที่ไหนได้ เป็นเพียงแค่ชื่อเมืองชื่อแคว้นนะครับ ซึ่งประเทศดูไบเนี่ยไม่มี เราต้องเรียกว่าประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ตึกสูงในมหานครดูไบถือว่าเป็นตึกที่ยังได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลก ด้วยสถิติความสูงอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร หรือราวประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ฟุต โอ้โห จะสูงไปไหนวะเนี่ย สูงเสียดฟ้าเลยทีเดียว มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั้น ข้างในมีโรงแรมที่พักร้านอาหาร อีกทั้งยังมีจุดชมวิวอีกด้วย ส่วนไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็จะคือความเร็วของลิฟต์ที่เรียกได้ว่าเร็วมากที่สุดในโลกเลย ใครอยากลองสัมผัสก็ลองไปได้นะครับ แต่ลิฟต์เนี่ยเขาว่าเร็วมากจริง จากชั้นหนึ่งไปชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โอ้คุณผู้ชมลองจินตนาการนะครับว่าหากไม่เป็นลิฟต์เป็นเพียงสแตนยืนโง่ๆแล้วก็จับกันคนละมุม แล้วก็มีแรงส่งพาคนขึ้นไปชั้นบนแบบภายในหนึ่งวิจะเป็นยังไงครับ ผมเผมนี่ปลิวไปกองอยู่ตรงหลังหมดใครผมไม่ร่วงก็โชคดีไปครับ แรงจีอาจจะเยอะน่าดูเลยครับ แต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งพิสูจน์ที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องไปลองด้วยตัวเองนะครับ โดยทั้ง ห้า อันดับตึกที่สูงที่สุดในโลกเวลานี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะแสดงให้เห็นถึงความเจริญทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ ได้อย่างชัดเจน ซึ่งปัจจุบันหลายประเทศเนี่ยพยายามออกแบบหรือว่าคิดค้นและการสร้างตึกที่ได้ชื่อว่าสร้างเร็วที่สุด หรือว่าสูงที่สุด โดยล่าสุดมีข่าวออกมาว่าทางด้านประเทศซาอุอาระเบียเนี่ยกำลังจะเตรียมความพร้อมความยิ่งใหญ่เพื่อจะทวงตำแหน่งที่หนึ่งของตึกที่สูงที่สุดอีกครั้ง ก็คือขิงกันไปขิงกันมาแหละครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ด้วยการสร้าง Kingdom Tower เจ็ด ซึ่งคาดว่าน่าจะมีความสูงถึง หนึ่งพัน เมตรกันเลยทีเดียว โอ้โห แปดร้อยเนี่ยก็ขาสั่นหมดแล้ว นี่พันเมตรเนี่ยโอ้โห จะเหลืออะไรให้สั่นบ้างเนี่ย แล้วทั้งหมดนี่ก็เป็นเพียงสิ่งมหัศจรรย์ที่ขึ้นชื่อได้ว่าสูงที่สุดในโลก โดยฝีมือมนุษย์ หากข้อมูลมีการตกหล่น หรือไม่ชัดเจนหรือผิดต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ทางด้านล่างคลิป โดยคลิปหน้าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไร กดติดตาม กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ